รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ชนนทิปอัพทูมาจากทิพยประกันภยัยเริ่ม4,900บาทต่อปีโทร1 7 3่ายาสีฟันสมุนไพรดอกเบอร์คู่คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะคุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่อสวัสดีค่าคุณช้างเข้ เขาเป็นคนหัวล้านที่หล่อที่สุดในสามโลกวันเนี้นะข้านัดนางพิมพิาลาไลไว้ว่าจะชวนไปเที่ยวซะหน่อย uh huh. แต่ว่าน้ำบ้านข้านําหมดเดี๋ยวข้าจะไปอาบน้ำบ้านเป้ามันบ้าน,นเป้ามันน้ำเยอะข้าน้ำไม่มีแล้ว <laughs> อย่าไปบอกมันว่าข้าไปแอบใช้น้ำบ้านมัน <laughs> ไปอาบน้ำบ้านเป้ากันดีกว่า <laughs> อเอาเอาตายแล้วน้ำหมดยังอาบน้ำไม่เสร็จอฟ้ยฝยเเต็มอยู่เลยเนี้ยเขจะทำยังไงดีล่ะเนี้ย,ยเริ่มคันแล้วเนี้ยจะทำยังไงดีวะยังล้างตัวไม่ทันเสร็จเลยเฮ้ยต้องไปหาน้ำที่บ้านอื่นช่วยด้วยใครก็ได้มีน้ำช่วยขุนช้างหน่อย ไปก็เลยเนี่ยไปทำไงมาเนี่ยโอ้โหตายแล้วข้าอาบน้ำมาน้ำก้อนอย่างนี้ไปประชุมนี่ทำไรไม่ต้องประชุมแล้วผ่าข้าไปอาบน้ำก่อนไปไปไปเลยสะอาดเลยยังไงพออย่างเราพอแล้วพอแล้วครับไปน้ำเลยนะโอ้โหเดี๋ยวข้าจะต้องรีบไปประชุมอีกเนี่ยฮะประชุมอะไรเรื่องจะทำธนาคารน้ำใต้ดินประชุมอะไรบ้างก็มีเรื่องของการกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินเนี่ยที่มีน้ำใช้ทุกวันเนี้ย เพื่อที่จะทาธนาคารน้ำใต้ดินไว้เวลาฝนตกมาซึมลงใต้ดินแล้วก็ถึงเวลาหน้าแ้งดูขึ้นมาใช้ค่าทำทุนก่อนสายมากแล้วเลิโอเคเท่านี้นะครับไปแล้วเขาแอบไปประชุมเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินกันกันข้าจะต้องไปแอบฟังข้าจะได้ไปขโมยน้ำในบ่บานมาใช้ที่บ้านข้าบ้านเดียวข้าจะไม่เปลี่ยนชุดเอาขันไปด้วยไม่ก็ ปับอีกแล้วคุณช้างเอ้ย ตื่นๆๆได้แล้วก็เลิกประชุมกันแล้วเอาไปไหนกันหมด<อ>ประชุมกลับบ้านกันไปหมดแล้วเอา,เอาอยัางไม่ได้ฟังสักคำเลยเผู้ช่วยได้ยินว่ามีธนาคารน้ำว่าเป็นยังไงไม่เห็นมีสักโยดก่อนที่จะมาทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะมีประสบปัญหาภัยแล้งไม่มีน้ำไว้ใช้ไว้อาบไว้กินไว้บริโภคปลูกพืชผักก็ไม่ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยจะเก็บก่าน้ำไว้ใต้ดินได้เยอะๆให้ขุดหลุม กว้างประมาณ80เซนลึกประมาณ2เมตรแล้วแต่กำลังเสร็จแล้วก็ใส่หินลงไปเศษหินเศษยางรถยนต์เศษขวดต่างๆกดน้ำพลาสติกนะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ดินนี่มันพังทลายเวลาฝนตกลงมาน้ำก็ซึมลงไปชั้นล่างได้ไหวขึ้นน้ำมันอยู่ใต้ดินแล้วจะเอาขึ้นมาใช้ยังไงมันมีจุดกระจายน้ำอย่าาเราทำจุดกระจายน้ำทั้ง6จุดแล้วเราจะไปเอาน้ำมาใช้ยังไงละ่ะ เราก็ทําเจาะบ่อบอาดานลงไปเสร็จแล้วใช้แผงเซ拉เซลลต่อเสมอร์ลงไปดูดน้ําลงในซระแล้วก็ดูดจากสระขึ้นถังสูงพอขึ้นถังสูงเสร็จปุ๊บเราก็วางท่อไปหัวไล่ไปนาชาวบ้านทําท่อโพไว้ใครอยากจะใช้ก็เปิดเอาตรงท่อน,นั้นได้เลยทีนี้หลังจากมีธนาคารน้ําใต้ดินมีจุดกระจายน้ําเสร็จปุ๊บชาวบ้านดีใจไหมดีใจยิ้มแป้นเลย ไม่เครียดหน้าไม่เครียดหน้ายิ้มเลยและผู้ช่วยแฮปปี้ใหม่แฮปปี้ิเหรอ